เปิดคลิประทึก สิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศ ทำผู้โดยสารดับหนึ่งบาดเจ็บอื้อ จากกรณีเกิดเหตุเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่เดินทางออกจากลอนดอนประเทศอังกฤษ มุ่งหน้าสู่สิงคโปร์ แต่ได้ขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้น โดยต่อมาทางเพจสิงคโปร์แอร์ไลน์ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็ได้ออกแถลงการณ์ระบุว่า เครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน เอส คิว สามสองหนึ่ง ที่เดินทางจากกรุงลอนดอนไปยังสิงคโปร์ได้เจอกับสภาพอากาศแปรปรวนระหว่างเดินทางทำให้เครื่องบินต้องลงจอดที่กรุงเทพเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่น โดยทางสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ยืนยันว่ามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหนึ่งรายบนเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามศูนย์ศูนย์ อี อาร์ ซึ่งมีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด คน และลูกเรือ สิบแปด คน ทางสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต โดยสิ่งสำคัญลำดับแรกของทางสายการบิน คือการให้ความช่วยเหลือเท่าที่เป็นไปได้ แก่ผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนบนเครื่อง และทางสายการบินกำลังทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของไทย ในการให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ที่จำเป็น และส่งทีมไปยังกรุงเทพเพื่อให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับระบุว่าจะแจ้งความคืบหน้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ X ต่อไป ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ